ลิฟต์เสร็จแล้วค่อยลงอะ
รอ เออไม่ไม่ผ่านครับยังไงก็ยังไงก็ไม่ผ่านครับ
รอ
ต้องลิฟต์เท่านั้นนะเนี่ย
เผลอๆลิฟต์ก็ไม่ผ่านครับ
อุ้ย
รอกุมภาเลย
ป่านนั้นคุณเอ็มสองร้อยแล้วโอ้โห
อืม
โอ้
เชื่อดิ
ไว้ก่อน
เผื่อแบบวันนั้นดวงดีไง ตี
โอ้
เออตี
เดือนที่สอง เลยอะ
เอเทนอลยี่สิบสอง
วันนี้วันวันนี้ยังไม่กล้ากดเลยเนี่ยแต่ว่าอะไรไม่รู้แม่งหัวร้อนตีคณะแตกเลย
อ้าว
กดแม่งเลย
เดี๋ยวไอสัตว์
เอ็ม เอ
ดูมันตีดิ
เออ เปิดจอก่อน เปิดจอข้าง ๆ ก่อน
คัมภีร์
อืม เปิดตลอด เพราะจำไม่ได้
จำอะไรคุณ
จำเส้นไม่ได้
เอ้า ถ้าลงมาขนาดนี้ยัง
ผมผมสับสนไง
คัมภีร์เปิดคัมภีร์
จำไม่ได้เหรอ
ผมสับสนไงว่า เออ ไอ้เหี้ย เส้น เส้นแดงตกลงมันลดม่วงหรือเพิ่มม่วงวะ มันจะสับสนนิดหน่อยอะ แล้วเปิดดูดีกว่า
เหี้ย
มาแล้วบอสทำอะไรอยู่บอสอยู่ตรงไหนด้วย
ไม่ ไม่ต้อง ไม่
โอเค
บอสอยู
ต้องใช้สมองเยอะ
เจอละ
่
เจอแล้วผมเจอแล้วครับมันบินผ่านหน้าออกไปแล้ว อืมโอเคเกียรติ balance อย่างน่าอย่างเหลือเชื่อครับ
ความจริงมันบอสมันคือคือกูงงว่ามึง ไม่ทำเส้นให้มันเหมือนกับสีของมึงวะ ฮะ มึงจะทำแบบ
มัน
เหลืองไปเพิ่มม่วง
เดี๋ยวมันง่าย
เพื่อเหี้ยโอ้โห
เดี๋ยวมันง่ายไป
มันยังง่ายกว่านี้ได้อีกเหรอ
เดี๋ยวมันง่ายไง
โอ้
ไม่แต่เฟสสามเฟสสามมันตามสีมันเลยนะ
โห
ไอ้ที่เพิ่ม
ใช่ โอชีชิด
เออ
เอ็มเอครับ
เอเมแล้วเมื่อกี้เลยปัดหมาดเลย
เฮ้ย ๆ
โอเค
โอเค
ฮะ เฮ้ย
คุณที่ไม่เห็นเหรอ
ทำไมคุณยืนนิ่งวะ ขยับดิ ขยับดิ ขยับหน่อย
ก็นี่ขยับอยู่
เออ
ก็เมื่อกี้กดกดไอ้กดไอ้เฟมาดิโอ้กูจะรอดไง
อ๋อกด กด iframe เหรอ ก็ก็ว่าอยู่ <chuckles> ก็ เหี้ย ก็ว่าอยู่ทำไมยืนนิ่งแล้วไม่
ขวาล่าง
วันนี้บอกมึงหลุดปะเนี่ยเหี้ย
ตายวะ
อยู่ขวาล่าง
<chuckles>
รับไปก่อนหนึ่งทีนะครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้งงอ้าว
เอาเอาเอากูอยู่นี่มึงไปไหนอะ
ขวาบนขวาบน
โอ้โห skill กูลาก่อนเลย เอาไงวะฮะไอสัตว์มึงหนีกูทำไมเนี่ยตอนกูจะ burst
เฮ้ย ๆ เส้น เส้นม่วง
เลือด
ๆ ๆ ไปโดนแดง ไปโดนแดง
โดนให้ครับโดนให้ครับ
บนแดงได้ได้ได้ stand by stand by
คือผมถ้าสภาพนี้นี่คือกูดาวมาแล้วแต่ว่า บอสน่าจะไม่ตายแล้วนี่
สองเส้นติด อุ้ย
ดีอยู่
เอาไงต่อ
ให้มันตีด้วย ให้มันตีด้วย
เฮ้ย ไปไป
โดนน้ำ โดนน้ำ
มาเลย มาเลยขอตีกูเลย
ไม่ได้กูโดนมันตีอยู่
ได้ ผมรอโดนอยู่
โดนน้ำ
ตีกูดิมึงตีกูดิมึงตีกูดิ แม่งไม่ตีว่ะ
ฉี่น้ำจี่น้ำ โอ้ย ไม่ใช่แล้ว
อืม
อือหือ
โอเคมันตีกูละ
<laughs>
เกือบ เกือบ
ตายคู่เลยสัตว์
หายไปสอง
อ้าว
ไม่ทันว่ะ
ไอ้คุณเต้คุณเต้ไปโดนแดง
ไม่เป็นไรครับ
โดนแดง
ผมตาย <laughs> ลอย
อ้าว
ตายคู่อีก
<chuckles>
เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวให้ อย่าให้ต่ำกว่าเจ็ดร้อยอ่ะมันคือดิวพาวเวอร์สามร้อยรู้สึก
ไอ้เหี้ย
ไม่คือโดนน้ำ น้ำมันตันใช่ปะ
ใช่ ๆ มันตัน
ตามตามตามมึงอย่าไปยืนนานเนี่ย
เออโดนน้ำไม่ดีละ
ยืนนานอะ ยืนนานมันตัน
เออ ยืนแช่เลยพี่ตันเฉย
อืมอาบออนเซ็นเลยมึง
<chuckles>
มันใช่ออนเซ็นจริงเหรอมันช็อตเลย
อยู่ซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่าง
เออ
ซ้ายล่าง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ หันหน้าไปแล้วครับ
แดง แดงสอง
หันหน้าไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
จบแล้ว
เต้เต้สองนาทีป่ะบูเบิร์ดนาทีหนึ่งด้วย
ไปไหนแล้ว
อ่ะได้เอาเบิร์ดเลยนะโอเค
อืมเพราะว่ามันน่าจะยืนอีกพักหนึ่งอะ
โอ้ยน้ำเต็มเลยครับ
โอ้โหเฮียเอ้ย
บอลเขาอยู่ตรงน้ำด้วยครับ
โดนเหลืองโดนเหลือง
โอ้ชิต
เอฟเอ
เอ้ยเออ
เกือบ
โดนเหลืองก็เฮียแล้วโดนแดง
<chuckles>
โดนแดงอย่าไปโดนเหลือง
เอาโดนแดงก่อนโดนแดงก่อนนะ
หลังอ่ะ
เอา
บอลอยู่
ดูแดง
แดงก่อน
ซ้ายบน
แดงสองทีก่อนแล้ว
ก็ดูดิฟ้าเต็มหลอดอยู่แล้วน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาไปโดนเหลืองโดนเหลือง
เออเออ
สี่คน
เดี๋ยวผมยืนเหลืองให้
สาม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 
อะไรเดี๋ยวนะฮะตรงเนี้ยพอดีสามคน
โอเค
มันอยู่ซ้ายล่าง
เดี๋ยวมันจะต้องมีเพิ่มบวกหนึ่งไอ้เหี้ยมาจากไหนไม่รู้
อ่ะกูโดนบอตีแล้วอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องโดนแล้วบอสตีอ่ะฟ้าจะเต็มอยู่แล้ว
ไม่ต้องไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ระเบิดโอ้กูเอานับแค่สามคนมึงไม่เกี่ยวดิ
ไม่ได้ไม่ได้
อืมสามคนกันหนึ่งตัวเฮียบอสบอก
โดนโดนเหลืออีกสองก็ได้ไปนิดอ่าโอเคสวย
ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนปุ๊บมึงลดไอ้เหี้ย
อ้าว เดี๋ยวผมโดนให้แบบนี้เดี๋ยวโดนให้เดี๋ยวโดนให้
เดี๋ยวกูโดนอีกเดี๋ยวกูโดนอีก
อ่า
เหลืองสามไป
มันอยู่ขวาบน
ขอเหลืองสามเลย ไม่ไหวละ
อ่ะอ่ะอยู่ด้วยอ่ะเอาไปสี่เลย
เออ เออแล้วแล้วก็ไปแล้วก็ไปแดงสอง
เออผมอยู่
บอลอยู่กลาง
อยู่ผมอยู่ฝั่งนี้ฮะ
อยู่อยู่ไอ้เหี้ยไปไหนวะเฮ้ยพวกกูอยู่นี่
กลางกลาง
อยู่กลางอยู่กลาง
ให้โดนแดง โอเค
การแล้วระวังไว้โอ้โหมา
มาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้ว
โอ้ไม่ตายไม่
การด้วย โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่ตาย
เขาเลือกที่จะการแทนที่จะโดดหลบอย่างนั้นเหรอไอ้เหี้ย
<chuckles>
ถอนแค่
คุณผมผมผมโดดแล้วเว้ยผมโดดอยู่ตรงนี้ไอ้เฮียผมโดดไม่ถึงฝั่ง ผมโดดอยู่ตรงนี้
เอ้า ผมนึกว่าคุณไปย่าตรงนี้คุณนิดเหรอวะ
วินเหลือกี่นาทีอะ
จำอีกคน
หนึ่งนาที
แม่งมั่วไปหมดละ
เราต้องเบิร์สสักดอกไปเนี่ยโอ้โหมึงไม่ไม่ลดเลยอะ
มาอีกแล้วสองนาทีกูกลับมาละ
ทำไมผมยืนนวดไปเต้เบิร์ดไปเลยเลยครับ
ได้ได้ มันอยู่ไหนก่อนอะ
มันอยู่ขวาล่างครับ
อยู่ขวา
เมื่อไหร่มันจะตีขวาสุดสักที
นั่นแหละรออยู่เนี่ย
จะได้เบิร์ดอ่ะ
เออเออ
อันนี้อยู่ขวาแล้วเนี่ยอุ้ยโดนโดน
เออเออ
โดนตีว่ะ
เออคุณเต้เบิร์ดนะครับเดี๋ยวผมไปล้างเกียร์ให้ครับเอาสีอะไรครับไอเบิร์ดเบิร์ด
เอ่อแดงสอง
อยู่ขวาล่างนะมันอยู่ขวาล่าง
ได้ครับ
โอ้โหไกลเกินนะเอ้ามึงตามมาด้วยกูไม่ได้เรียกมึงดิ
มันไปแล้ว
ก็ยังคงคำเดิมนะแดงสองอย่าโดนบอสตี
ได้ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โดนไปแล้ว
เอาไม่เป็นไรเพื่อน
ยังแดงสองอยู่ใช่ไหมครับ
ขอแดงอีก แดงแดงหนึ่งเหลืองสาม
หมออยู่กลางล่าง
เดี๋ยวผมโยนแดงเดี๋ยวผมแดงแดงให้ครับ
กูไม่อยากโดนไอ้เหี้ยบอสอยู่ตรงตรงขวาว่ะ โอ้
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเฮ้ยเยอะ
โห
ตีว่ะ
ไปเยอะไปเหลืองเหลืองดีกว่าเหลืองดีกว่า
ขวาล่างนะบอสอยู่ขวาล่างนะ
เหลืองสามอีกทีนึง
เหลือง
บอลซ้ายบน
อีกทีเดียวนี่เกียร์ระเบิดเลยแหละ
เอ้ยหยุดตีก่อนดิ
อืม
โอเค
หยุดตีก่อนดาบกูอะดาบ
เฮ้ยใครใครที่บอส
กูสเก็ตแพนเนลแพนเนลแพนเนล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ่อขอแดงสามเลย
อ้าวอ้าว
อ่ะอ่ะ
บอสอยู่ขวา
เลือกไปอ่ะ
เอ้
เอ้ามัน
ชิบห
ย
ตาย
าย
มันตีไปเอง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<chuckles>
เอ่อไปยืนซ้ายซ้ายเป็นเส้นแดงเราเราโดนเส้นได้
ยืนซ้ายใช่ไหม
อย่าอย่าไปโดนอย่าไปยืนตรงเสาแล้วกันเถิบๆไปหน่อย
ดูแล้วต้องเบอร์สองรอบเว้ยเบิร์ดไม่พร้อมด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ยืนรอเส้นแดง
ฝากด้วยทุกคนมีแค่บางใครนะน่าจะช่วยได้
เปิดพอดีพอดีเป๊ะเลย
แต่ว่างๆก็เหยียบเส้นแดงกันนะ
ผมไอเฟรมผมผมไอเฟรมอยู่
มีเส้นจริงบอกว่าวะ
อย่าว้าขอร้อง
ไปแล้ว
นั่นไง
ว้าไปไหนวะ
ว้า
เอ๊ะ
เฮ้ย
ไกลชิบหาย
น้ำ ไปอยู่ขวาที่เดิม
วาร์ปอยู่กับที่ไอ้เหี้ย มันฟุกมันฟุกมัน
ไอ้เหี้ย มันไม่ได้ดิ มันไปเยอะ
ผมโดนแดงผมโดนแดงให้อยู่
มันยังไม่ไปครับมันยังไม่ไป
ไอ้เหี้ยมันบินอีกแล้วโอ้เชิด
ชิด
ตายบนตายบน
ตายเถอะ
นิดนึง นิดนึง
ตายปะ
อ้าว
ไม่ได้เกมผิด เกมนี้ยากเลยวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็คือห้ามโดนเหลือง
ห้ามโดนเหลืองโอ้ยตรงกลางอะนะ
ไม่ไม่เออ
ไม่ไม่ต้องไปยุ่งซ้ายเลยเล่นเล่นขวาอย่างเดียว
โอ้ยโอ้ย
อืมต้องโดนเส้นเหลือง
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องเล่น
โดนฟ้าไม่ได้
ต้องเล่นโดนฟ้าไม่ได้
เชี่ยตัวหมา
ใช่โดนฟ้าไม่ได้
โคตรยาก
เฮ้ยก็ตัวไอ้ตันดิ อ่าจะไปยังไงวะนะ
โดนได้แค่หมา
เฮ้ยโดด
โดด
โอเค
โดนแค่ตรงกลางอะ
อยู่แค่ตรงกลางเลยครับไม่ต้องไปไหนเลย
เออ
ยากอะ
ยากมากยากมากยากเหี้ย
มายืนทับกันไว้ก่อนก็ได้ครับมัน
แต่เรา
เฮ้ยมันไปละมันไปนู่นแล้วนะ
เป็นถึงวะถึงอยู่
เบิร์ดอยู่
โดด
โดดโดด
เฮ้ยผมโดนเหรอ
สวยครับ
เชี่ยกูต้องปิด stream ไหมเนี่ยไอ้ แหลกว่ะ
ไม่ได้ stream
ไม่หมายถึงผมผมอัดหน้าจอ
ไม่เราข้างอย่างนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวาร์ป
ได้ได้โดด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 
เฮ้ยผม